ยังมีคนเก่งขนาดนี้อีกเหรอ ฉันนี่แหละ
ປ້າ
จะได้ไหม น้องเขย ทำไมเป็นคุณ พ่อเขานี่แหละที่ร่วมมือกับคนอื่นกลั่นแกล้งฉัน
คิดหยังเฮ้ย
คุณนี่แหละที่พาพวกนี้มากลั่นแกล้งลูกสาวของฉัน
ฮะ
ลินจิ คุณไม่กลัวฉันจริงๆ ฉันขอให้พี่สาวฉันหย่ากับคุณ อย่ามาพูดเรื่องหย่ากับฉันเลย พวกคุณทำให้คุณหนูไม่พอใจ
มันก็มีแค่นี้
ต้องชดใช้เท่าไหร่
ກ້ອງກໍບໍ່ແຈ້ງ
10 พันล้านใช่ไหม
ກ້ອງມັນບໍ່ແຈ້ງ.
ฉันจะใช้บัญชีของเชียงคองอินเวสต์เมนต์เดี๋ยวนี้เลย
ถ่ายให้แน่เด้อ
โอนเงินให้พวกคุณ พวกคุณกล้ารับไหม
จะลงยูทูบ ยูทูบ
ประธานเหยา
บ่เคยเห็นหน้าคน
ใช่ไหม กลุ่มทุนใหญ่พันล้าน
ใช่ไหม บ่เห็นดอก
พวกคุณ ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งมาก
เจ็บทางใน
แม้แต่เขายังรู้ถึงความน่ากลัวของเชียงคองอินเวสต์เมนต์ ถ้าคุณไม่รู้ฉันจะบอกคุณ ครอบครัวเหยาเพิ่งเซ็นสัญญาดีลพันล้านกับเชียงคองอินเวสต์เมนต์ ตอนนี้ฐานะของฉันเปลี่ยนไปจากเดิมมาก และคุณยังออกหน้าให้พวกคนบ้านนอกอีก น่าขำจริงๆ ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินมาก่อน เซิ่งคังลงทุนมีความร่วมมือกับพวกคุณ ความลับทางการค้านี้
แซ่บอีหลี
ໜ້າຂຽວຂຽວ.
สมควรจะรู้หรือเปล่า คุณแค่เป็นน้องเขยของเรา และเซิ่งคังลงทุน ผู้อำนวยการเขตคือพี่ชายแท้ๆ ของฉัน ตอนนี้คุณต้องคุกเข่าขอโทษเรานะ ฉันยังถือว่าคุณเป็นญาติ มิฉะนั้นตระกูลเหยาต้องการเหยียบคุณให้ตาย แค่เรื่องคำพูด
ອີຫຍັງນີ້? ອີຫຍັງ?
ຮະ?
ອີຫຍັງ?
ຕັບໄຕໄສ້ພຸງ.
คุณคิดว่าคนในกลุ่มเซิ่งคังจะเหยียบฉัน